RT Studio แบรนด์พรมทอมือน้องใหม่ระดับพรีเมียม จาก Royal Thai ผู้นำตลาดพรมอันดับหนึ่งของไทยและชั้นนำของโลก สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการไลฟ์สไตล์ด้วยโปรเจกต์คอลแลบแรกกับมุก เพลินจันทร์ วิญญรัตน์ ศิลปินสิ่งทอระดับโลก ผลิตงานพรมทอมือคุณภาพพรีเมียม ดีไซน์ล้ำเป็นเอกลักษณ์ เจาะกลุ่มคนรักศิลปะและการตกแต่งบ้านยุคใหม่
ก็สำหรับงานนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างบริษัท ที ซี เอ็ม Corporation กับมุก V ที ซี เอ็ม Corporation เนี่ยเราก็ทำพรมมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ถ้าท่านยังจำได้แบรนด์ของเราในอดีตคือไทยปิงนะครับ แต่ว่าเราก็ได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์มาเป็น Royal Thai เพราะว่าความเป็นไทยนะครับ ที่เราคิดว่าเราน่าจะส่งเสริมแล้วก็ยกระดับมุกเป็นดีไซเนอร์แนวหน้าที่ฝีมือดีมาก แล้วก็ได้ทำออกแบบให้แบรนด์ดังๆ มากมายหลายแบรนด์ มุกด้วยว่าเขามีความรักในศิลปะ เป็นศิลปิน เขาก็ยินดี แล้วก็จากนั้นมามุกก็ทุ่มเทนะครับ ไปศึกษาวิธีทำพรม ไปดูโรงงาน ไปดูเทคนิคต่างๆ นานา แล้วก็ออกแบบจนท้ายสุด สุดท้ายก็มามีวันนี้ แล้วก็มีพรมคอลเลกชันนี้ที่เรียกว่า Tactile Vernacular เป็นคอลเลกชันแรกของเรานะครับสำหรับการทำพรมให้เป็น Art Piece หรือว่าศิลปะ
ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนพี่เอติดต่อมามุกก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าจริงๆ มุกคิดมาตลอดว่าพรมเป็นสิ่งหนึ่งที่หาซื้อยากในเมืองไทย พรมที่แบบออกแบบโดยเราสวยจริงๆ ทั้งๆที่พอมุกไปดูเนี่ยมุกก็รู้เลยว่า Royal Thai เนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าเดียวที่ทำเทคนิคได้ล้ำลึกหลายหลายหลายแบบมากเลย แต่เพียงแต่ว่าแต่ก่อนอย่างที่พี่เอบอกอาจจะทำเป็น โอ อี เอ็ม ทำตามแบบทำอะไร ก็ต้องมีดีไซเนอร์หรือมีครีเอทีฟที่ไปดึงดึงเทคนิคออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง มุกก็เลยไปคุยแล้วมุกก็บอกว่ามุกก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะมุกอยากทำอะไรดี มุกก็มุกอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสาร communicate มุกก็เลยส่วนตัวมุกชอบชาวเขาอยู่แล้ว มุกมีความรู้สึกว่าชาวเขาเนี่ยเขามีเรียกว่า universal language คือว่าเข้าใจกันทั่วโลก ก็คือจากประเทศไทยเวียดนาม อินเดีย อเมริกา แอฟริกา พอเราไปดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเนี่ยเป็นลายแบบ tribal ลายเป็นชาวเขา เขา communicate กันผ่าน needle and thread เข็มกับด้าย เล่าเรื่องผ่านลายของเขา มุกก็เลยบอกมุกจะมุกจะเล่าเรื่องของมุกในภาษาของมุก เรื่องที่มุกจะเล่าก็คือว่าภาษาของมุก มุกเอาลายชาวเขามารวมกันหมด มา recreate reinvent ให้เป็นสมัยใหม่ขึ้น เอาเทคนิคของ Royal Thai ที่ทำมาแล้ว ห้าสิบ ปี มาให้คนเห็นแต่ละลายแต่ละแต่ละอันเนี้ยก็จะมีเรื่องเล่าก็คือจะมีเผ่าม้งอาขา แล้วก็กะเหรี่ยงนะคะ อย่างลายที่มุกยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นลายทอของเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ มุกก็เอามามาร้อยเรียงลายใหม่ ให้เป็นสมัยใหม่ และแต่ละลายก็ถ้าไปดูงานข้างหลังนะคะ จะเป็นงานอาร์ต งานอาร์ตก็คือในงานอาร์ตนั้นน่ะมุกเอาเทคนิคทุกอันมารวมกันนะคะ แล้วเอาลายทุกอันมารวมกัน จากนั้นงานดีไซน์ของมุก inspire จากงานอาร์ตก็คือจากงานอาร์ตมุกทำออกมาเป็น แปด ดีไซน์ สี่ colorway ทั้งหมด สามสิบสอง ชิ้น เพื่อให้เห็นว่างานอาร์ตกับงานดีไซน์อยู่ด้วยกันได้ งานอาร์ตของคนคนนี้สามารถดีไซน์มาเป็นงานดีไซน์เพื่อขายได้เหมือนกัน จะเห็นเลยว่ามันเป็นงานมือจริง ๆ แล้วก็จะเห็นเลยว่าที่มาที่ไปมันมาจากชาวเขา แต่เป็นชาวเขาในรูปแบบของเราอย่างที่มุกอยากจะเล่าค่ะ